นะครับอยู่ในเกม Blox Fruits
แล้ววันนี้ก็มีแขกผู้ เรียกว่าอะไรอะผมไม่รู้หรอกแต่ตอนเนี้ยที่ผมหายไปนานเพราะว่า ผม มือถือพังครับผมแล้วผมก็เลยต้องเปลี่ยน ID ครับผมแล้วผมก็เลยไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าผมไปฟาร์มมาตอนนี้ผมก็เวล348แล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ วันนี้เราก็กลับมาใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมก็ใช้ผลโมจิอยู่ โอเค เพื่อน
อะไร
ไปเกาะ บักกี้ไป
โอเค ตามใจ
พี่น้ำมาละ
ผมก็จะมาสอนหา Dark Step นะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันซื้อได้อีกหรือเปล่า
มีเพื่อนกำลังชิมผล
แล้วตอนนี้ผมใช้ หมัดอิเล็กโทรสุดเทพนะครับ
เพื่อน
หรือเรียกกันว่าหมัดสายฟ้านะครับ
เฮ้ยเพื่อนกำลังสมผล แต่มันฆ่าเพื่อนก่อนอะ
พี่เพิ่นมันนี่ ไปเกาะ บักกี้
โอเค กำลังมุ่งหน้าไปเกาะบักกี้นะ เปี้ยง
แต่เสียงเบาเลยดิเสียงเบาดิ
เปี้ยง
มาดิเพิ่นมาเร็ว
มันไม่เกิดอีกอะ
เฮ้ยเพิ่นมีตังฟ้าเอาเปล่า
ที่มันการหาเกาะบักกี้ไม่เจอ
หรือไม่เอาเอาตังฟ้าเปล่า
หาเกาะบักกี้ไม่เจอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่นัทขอลองสตาร์สเต็ปดูก่อน
โอเค เจอละ มันต้องเสียตังค์ต่อไหม
เอ๊ะซื้อได้ ซื้อได้มั้ย
เออตัง
ซื้อได้ด้วย
ผมก็มาสอนหา Dark Step กันนะอันแรก เข้าไปอยู่ในนั้นเลยในกรงขังของ Dark Step
ก็ต้องมาเกาะบักกี้กันก่อนนะครับ
ตรงบ้านสองหลังนี้นะ
ต้องซื้อตรงนั้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอก่อนมันอยู่ไหน
อ่ะ เกิน ไม่มีนะ อย่างนี้ทางนี้
นี่นะครับ Dark Step ก็
ปึ้งอ่ะ
จะรูปร่างหน้าตราเป็นอย่างนี้นะครับ
ผมจะรีวิว skill นะครับ
เพื่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อน เดี๋ยว มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนพี่น่าหาไม่เจอโอ๊ยโดนบอดตีโอ๊ย
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไง
พี่นัทเก็บตังค์ไว้แล้วขอโทษ
เป็นไรอ่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนคนอยู่ไหน
นี่ อยู่นี่
ผมก็จะมารีวิว
นี่ไง
Dark Step นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ก็นี่ไง อันนี้ skill แรก
skill แรกแบบนี้นะ skill ที่สองแบบนี้ปุ๊บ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 
คือแบบลูกเตะไปอย่างนี้ ใช่ปะ
ที่สามแบบนี้นะปุ๊บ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 เวียว
อันที่สองก็อย่างนี้ นี่ครับแล้วผมก็จะมารีวิวผลโมจินะครับเอาเพื่อน
โอ้ย
โทษที
What ก็ต่อไปไปเกาะลอยฟ้ามาไปเกาะลอยฟ้ากัน
มาเดี๋ยวพี่นัทซื้ออันนั้นด้วย นั่นมาไปต่อเลย
เกาะลอยฟ้าเกาะต่อไป
รอก่อนพี่นัทต้องนั่งเรือ ผลโมจิคือมันเป็นผลพารามิเซียแล้วมันก็บินไม่ได้นะทุกคน
เออจริง
มาไกลๆนั่นหน่อยดิ มานี่หน่อย เดี๋ยว มาใกล้ๆหน่อยดิ
ทำไมมันบินหล่นเนี่ย
อะไร แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสุ่มผลกันด้วยนะครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อน นั่นรออยู่ตรงเกาะลอยฟ้านี่
ยังไม่ถึงเกาะลอยฟ้าเนี่ย หาไม่เจอเนี่ย ไหนแน่
ตอนนี้ผมก็ฟาร์มอยู่เกาะแม็กมา เพื่อนพี่น่าจะถึงเกาะลอยฟ้าละ
อยู่ไหนเลย
ไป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 
ทางเนี้ย
เออทางนู้นแหละมั้ง เออพี่นัทก็จำเกาะไม่ได้
ทาง
นี่ไงนี่ไงเกาะลิง เออตรง ตรงไปทางนู้นมั้ง
จำไม่ค่อยได้ละ
ไม่รู้
ไม่ใช่
เพื่อนเห็นเรือพี่นะไหม
โอเค ไปไกลแล้วนะนู่นน่ะนู่นไปไกลแล้ว
เห็นเรือ อ้าว
เอ๊ะเอ๊ะผิดเกาะ
คุณจะไปเกาะคอลอสเซียม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไหนไหนแต่ว่าซื้อไม่ได้ดิ
ไม่ใช่ทางนู้น
ฮะ
เออทางนี้แหละมั้ง เออทางนู้นแหละเออไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเอออีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง เออบ้านพี่น่าจะถึงอ่ะ โหมีผลพัดตื่นด้วย เพื่อนไปทางไหนมันจะไปทางไหน ไหนกันนี่
ไม่ไปละ
ฮะ
ไม่ไปละ
เอ้ามาดิจะรีวิวไม่ใช่เหรอ
ไปละ
เอาเพื่อน
เกาะต่อไปเกาะน้ำแข็ง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนต่อไปก่อนน้ำแข็ง
ก็ไปเกาะ
คือ
ก็ผ่านเกาะน้ำแข็งไง โอเคเจอเกาะน้ำแข็งแล้ว
เฮ้ยมาเร็ว
หาไม่เจออะ
เอา
มันอยู่ไหน หาไม่เจอ
นี่ไง
โอ้ เจอเต็มเต็ม เจอเต็มเต็ม
เจอแล้วใช่ไหม
เจอเต็มเต็ม
โอเคมาเลย
แล้วก็ ปิดผลแสงก็
โอเคได้มาแล้วครับผม
หาไม่เจอแล้ว
ได้คืนมาแล้ว เอ้ยพี่พันมาเร็ว มาก่อนนี้ดิ พันอยู่ไหนอะ
โอเคกำลังเดินมาอยู่เฮ้ยกำลังบินมาอยู่
อยู่เกาะไหน ถ้าไม่มานี่พี่นับไปฟาร์มเกาะแมกมาเกาะเดิมละ
กำลังบินมาอยู่
เอ้
กำลังบินมาอยู่
ย
กึบ
เออนั่นแหละนั่นแหละ บินได้เปล่าบินได้เปล่า
บินได้
ค่อยๆไม่ต้องรีบ
ทางนี้นะทางนี้นะ ก็เจอเรือ
ไงเพื่อน
ไปข้างกำลังบินอยู่
ไง นี่ลงมาข้างล่างเลย ลงมา
เจอตัง เจอเพื่อนกำลังลงมาอยู่
เพื่อนไหนอยู่ไหน
กำลังลงมาตรงนี้นะ
เอ้ยโอ้
ก็เป็นขั้นตอนแรก
โอ้ เพื่อนรอก่อนดิ
ตรงนี้
ชวนเพื่อนจะชวนพี่น้ำมาเองไม่ใช่เหรอ
ผมยังไม่เคยซื้อเลย ใช้หลายบาทนะ
ใช้ 500,000ตัง 500,000เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวก่อน
อันต่อ ไป
เดี๋ยวก่อน
อันต่อไปไปเกาะน้ำแข็ง
ไปไหนอะโอ้ยพี่เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวพี่เพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยนั่นมันเกาะไพเรต เฮ้ยนั่นมันเกาะ
เฮ้ยเพื่อนงั้นพี่นายยอมตายแล้วนะ
โอ้ย นั่นมันเกาะพี่นัทอยู่ใกล้ๆกับเกาะนั้นเหรอ
ไม่พี่นัทจะพี่นัทตายละ
จะไปฟาร์มเหรอ
ใช่ มันก็ตามมาดิถ้าอยาก อะไรอะไม่รู้
จะไปเกาะน้ำแข็ง
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้
เราเจอเกาะน้ำแข็งอะ
ลืมละ
ในที่สุดก็เจอเกาะน้ำแข็
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ฟาร์มตรงนี้
ง ว้าว เปียงเปียง
ชึบชึบปึ้งทุ่ม จับแล้วก็ปุ๊บทุ่ม ชึบ
ต้องไปทางนี้กันนะ
ปึ้งโมจิกระเด็น
ทางนี้ ลงแล้วก็
มาดิครับมาดิครับทุ่ม
เสร็จตรงนี้นะ โอเค เจี๊ยบ
เอาใช่ไหมเนี่ยแกนแกนแกน เอาหาย เฮ้ย
แล้วทุ่มลงไปตรงไหนล่ะ
ไม่รู้ เฮ้ยหายเลย
ก่อนอื่นต้องไปทางนี้ก่อนนะ
เพื่อนมาก่อนนี้ก่อนโอ้โห โอ้ยตกใจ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  ยูปึ้ง พี่นับฟาร์มได้แล้วไอตัวนี้ เริ่มหลบได้แล้วเชี่ยวปึ้ง
ก็มาตรงนี้นะ ตรงนี้นี่เอง
จริงก็มา
แล้วก็กำลังไปทางนี้นะ
มาเกาะแมกมามา
ไม่ไปเกาะนี้แล้ว นี่
ชึบปึ้ง
จะไปเอาของ
อ๋อเหรออ๋อใช่
ชื่อว่าเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้อะไอที่เพื่อนใช้อยู่อะ
มนุษย์เงือกอะอะไรนะ
หมัดคาราเต้มันเงือก
มาชาลเต้มนุษย์เงือก
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็
เดี๋ยวนะ
มีห้องลับห้องหนึ่งตรงนี้นะ เข้าไปตรงนี้ไม่ได้นะเข้าตรงนี้ไม่ได้นะเห็นไหมเนี่ย
บัส
เข้าตรงนี้นะผมไปรีวิวนะ
ปึ้ ง ไม่มีเดี๋ยวขอ
ถึงเวลา จะซื้อได้ต่อไหมเย้
ชิวปึ้ง
เย้เย้เห็นไหมล่ะ ได้มนุษย์เงือกกลับคืนมาแล้วเย้เย้
ทุ่ม
เย้เย้วัโตเดียวเดียว มโนมะโถมะนามะนา
เป็นไรเป็นไร เป็นไร
ลองมาดู skill กันนะ
เฮ้ย
skill แสงนะ
พี่นั้นมีโค้ดพี่นั้นมีโค้ดพี่นั้นมีโค้ด
โคตรละ
เอาไว้ใกล้ปากเลยเดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน
อิ๋ว อย่ายิงบาสิเกเลย
ใครที่สนใจโค้ดนะครับ คือไอ EXP คูณ2มั้ง ไม่รู้ครับ แค่20 นาทีนะครับ เป็นโค้ด UPD15 นะครับย้ำ UPD15 นะครับ อันนั้นคือโค้ดนะครับ
U P U พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม
UPD15 ใช่ ไม่แต่พี่เพิ่นทำโค้ดไม่ได้แล้วมั้ง
ได้
ไม่รู้อ่ะพี่โอ้ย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 ตกใจ
ยูอะไรนะ
UPD 15
แล้วเราต้องใช้ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ทุกตัวเลยเหรอ
อนาคิ ฮะ
ตัวใหญ่ทุกตัวเลยเหรอ
ไม่รู้อะ เออใช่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  ใช่ต้อง
UPD อยู่5
D15 D อยู่5เลยอะ ตลกแล้วอันนั้นอะ มุกละอันนั้นมุกละ
D15
ตี15ชุบตุ้ม เอ้าเฮ้ย ปึ้งเออต้องนี้
เอาไป P
ปึ้ง ปึ้ง
D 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 15
โอ้โหโอ้โห โอ้โห จับ
โอ้โห
จับปุ๊บปึ้งโอ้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 
ทำไมมันทำ quest ไม่ได้อะ
ฮะ ทำโค้ดไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมทำโค้ดได้ปะ ไม่ได้เห็นไหมบอกแล้ว
เจ้าวันนี้ไม่ได้เปิดฮาคินี่นะ
ก็เพิ่นเปิดฮาคิไม่ได้เล่นในโทรศัพท์มันเปิดฮาคิไม่ได้
ใช่ใช่โอ้ย เฮ้ยโดนฟันทีหนึ่งแล้ว ช่วยด้วยมัดคาราเต้มันเงือก
เฮ้ยหาย เฮ้ยมันหาย
ช่วยด้วย
แกหายไปไหน
ปึ้ง จึ๊บ
ชุบ
จะมาได้ไหมเจ้ามาได้ไหมเจ้ามาได้ไหม
ปึ้ง
ดูดิพี่นัท
ปึ้ง
ความแข็งแกร่งมีเพิ่น พาเจ้าศูนย์ร้อยศูนย์มาให้หมด
และไออีกตัวหนึ่ง
เอาไปหมด
โอ้ ตัวนี้ไม่รู้ไปไหน
ศูนย์ร้อยศูนย์ จะต้องมาให้หมด ที่ตุที่ทา
ฮะ
นี่ก็ไปตัวชีวิต
เด เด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 
ไทนี่ในการกำลังกระโดดเดียวบุ้ม
ชุบปุ๊บฟุบ โอ้ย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  อืม ชุบพึ่ง
ดึง
ชุบปึ้ง ชุบปึ้ง
ฟัด เอาตายก่อน ตายก่อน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 ตาย
ตู ม
ตายก่อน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 ตาย จุมนี้หวังว่าจะมีเพื่อนฝาก
เอิ้นนั่นดิมาดิ มาเกาะ แมกมาดิ
แล้วแป๊บนึงขอส่งผลนะ
อ่ะสุ่มผลได้หรอ
ส่งผลด้วยกันเลยแต่รอแป๊บนึง
ทำไมยังสุ่มไม่ได้
รอแป๊บ
ตุ้ม
เอ๊ะ
ชุบ
เอ๊ะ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 
ชุบ ปึ้งเอ้าไอตัวนี้โอ้ยแกจะว่าอะไรไปไหนมันนะไม่ว่านะเนี่ย
โอ้ โอ้โห
อ้ายจะตายแล้วโอ๊ย
โอ้โห
ผลพิษเหรอ
ไม่ใช่
ได้
มันได้อเวก ได้อเวกไง โอ้ ใช้ทั้งคนพิษน่ะ อย่ามาแย่งดิเพื่อน
ตูม ตัวไหนตัวนู้น
ของเพื่อนก็มีไม่เอาอ่ะ
ปึ้ งเอ
แล้วถ้าเพื่อนมาแย่งอีกครั้งแล้วก็ย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวนี้เลยนะ
โมจิ ฮันมาเร็ว มาก่อนนี้เร็ว
เครื่องฟาร์มเนี่ย
พี่น้องฟาร์มอยู่เหมือนกัน ฮันเดี๋ยว ไอ้เกาะนั้นมันเวลเท่าไหร่นะ
ก็ไหน
ไอ้เกาะ
เจอที่มันไปเมื่อกี้ เวล355เวล 353
เอา 53เดี๋ยวเวล350
ต้องพามาเป็นกลุ่ม
เอ้ย เดี๋ยวฟาร์มผิดตัว ใช่ไหมฟาร์มผิดตัว ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่
จริงว่าเพื่อนวันนี้ ที่ช่วยปกป้องชีวิต
ต้องมาฟาร์มตรงนี้ใช่ไหม
กันไว้
ชึบ ปึ้
ดึงดึงจึง
ง
1v1 กันไหม
ชึบ
ไม่
ปึ้ง
ใครจะไปแข่ง 1v1
ชึบปึ้
มันแฟดนะเนี่ย
งโด
จริงแฟดจริง แฟดจริงจริง จริงจริง
ชึบตุ้ม โอ้โห โมจิทะลุเลย
ดึ
ชึบปึ้
ง
ง
จับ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 
ดื้อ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 ปึ้งเรียบร้อยอ๋อโอเค
ดึง
ฟาร์มผิด
วันนี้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 ใครจะไปรู้วันนี้ไปรู้ใครจะไปรู้
พี่นักฟาร์มอย่างเมามัน
จริงๆแล้วผมก็จะทำเกมกันนะวันนี้
ชุบปึ้ง
แต่ผมขี้เกียจทำเกมละ
ชุบ ชึบตุ้
เปียง
ม
ตัวริบซาฟิชปึง
กระเด็นกระเด็น มีกระเด็น มีกระเด็นนะผมมีกระเด็นนะผม
บุญใจบุญจู
จบไม่สวยจบโอ้ย
กู
ตาย
เย่ ตัง40แล้วจ้าเย่เย่เย่
กดเปิด กด J ปึ้ง มีใครอยากฟังเสียงไหมอยากฟังเสียงเกมไหม อ่ะเปิดให้100เลย
ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเพื่อนเปิดให้
ไม่ มันจะไม่ได้ยินเปล่า เอาเสียงไม่นั้นดีกว่า
เพลงนี้มันเจ๋งกว่า
ตึงตึง ชิวปึ้ง ตู
เออ
ม
แต่ทุกคนได้ยินเสียงเพลงเจ๋งๆ
ท่านไม่สุ่มผลเหรอ สุ่มได้ยัง เออไม่มีสุ่มผลไม่ได้ ปึ้ง อะ
โอ้ย
เด
เสียงดังอย่างนี้นะ
อ้อออเด เห็นไหม เออปิดไปเถอะ
มาดู skill พอด
ปิดไปเถอะ
โอ้
ปิดไปเถอะ
วันนี้นะ ละ
เออ
นี่จะตัวก่อน นี่จะตัวก่อน
ยึบปรึบยึบปรึบยึบปรึบ
ดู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 
เออเออได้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 หายไปไหน ผมว่าเกม Blox Fruits เนี่ย เออคือมันดีที่สุดแล้ว เฮ้ย โอ๊ยเพื่อน เพื่อนอย่ามาตามล่าข้าหัวดิ ปึ้ง
เพื่อน เราจะพีพี เราจะเกมเพื่อ จะเพื่อนอ่ะ เตรียมสุ่มผลด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเตรียมสุ่มผลนั้นด้วยนะ ต้องไปแต่ด้านนี้ อืม อืมจึง เก่งแบบ เพิ่งจะได้ skill ใหม่นะพี่นัน ปิ้ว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  เย่ก็ได้ skill ใหม่แล้ว เย่เย่เย่ skill ใหม่เป็นสีฟ้านั่น ลำแสงสีฟ้านี่ เปี้ยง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  เปี้ยง บึ้ม จะเผาให้ กลุ่มพวกไม่ดีให้ ตกไปในความไม่ดีแก จึง จื้อไม่มี Robux ก็ต้องทำเนี่ย ปุ้ม
เอื้อ
ตังค์ครึ่ง5,000 บาท มาเล่นเกมกัน จุบจุบจุบ ก็ตาย เตียงสเกเดเปเดกี เอ็มจะเล่นเกมนี้นะ
เอ๊ะ
ไปเล่นไม่ต้องเล่นแล้วก็ได้นะ เล่นเล่นเล่น
เวล351เย้
จะไปไม่เล่น
เฮ้ยเพื่อน สุ่มผลกันป่ะ
แป๊บ
ฟาร์มกันเหรอ พันเวลเท่าไหร่
เวล268
อ๋อ เพื่อนยังฟาร์มไอตัวพวกนั้นไม่ได้
ใช่ ปิ้วปุ้ง จริงจริงจริง
ชิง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  ก็
ชิงชิง
ลูกเตะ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 
จริง
โกงอ่ะโคตรโกงอ่ะ
ไม่
เฮ้ย
ไม่ไปใจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ตึง
เอาไปไหนเดี๋ยวก่อน
จริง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 
เดี๋ยวก่อน ลงปล่องนี้ไปเหรอเออจริงด้วย ลงปล่องไอ้ตัวนี้ไป ไอ้ใช่ เออใช่แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ฮะมันวาร์ปได้ด้วยเหรอเจ้าตัวเนี้ย
เออใช่มันวาร์ปได้ ไอ้กด
นั่นจะหมด
ได้ วะ ชุบปุ้งโอ้ยตกใจ เพื่อนสุ่มผลกันไหม
แป๊บปั๊มเป็นนี้เสร็จก่อน ว่าเลิกเล่นเกมดีกว่าเลิกเล่นเกมไม่ใช่เกมนี้นะ
ฟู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 
ตึง ไม่ใช่เกมแบบ Roblox พวกนี้นะนู่นน่ะเกมตรงนู้นน่ะเก็บตังค์
โอ๊ย
ตึง
ตื่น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 
จริงจริงจริง
กันมา
เหล็กสองตัวเหล็กสองตัวเหล็กสองตัวเดี๋ยวค่อยส่งผลพร้อมกัน
เร็ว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  มาได้
แจกลิงเซิร์ฟไม่ได้
เที่ยวก่อนเที่ยวนี้
แจกลิงเซิร์ฟไม่เป็น แจกลิงเซิร์ฟไม่ได้เดี๋ยวพี่นัทเผื่อได้ผลมอมอมแจกลิงเซิร์ฟไม่ได้นะ <laughs> แต่มันแจกลิงเซิร์ฟไม่เป็นเนี่ยแจกลิงเซิร์ฟเป็นมะ รู้ไม่เป็นสองคนเลย เปี้ยงปึ้งปึ้ง จึงจึงจึงคึง จึงจึงจึงชิบปุ๊บปุ๊บ ตับซาปึ้ง เจ เอ เอ ตังจง60ไม่ใช่ ตังจง 6,000
เอื้อ มาเร็ว
เอ้ยเปิดได้เลยยังเป็นยังไง
เฮ้ยมาเร็ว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 
เฮ้ยแป๊บนึงขอค่าเลยเพื่อนแป๊บนึง เย้ค่ะได้
เออ เดี๋ยวก่อนรอก่อนไม่อยากกลับดู
เปียง
ว่ามันทำยังไง เดี๋ยวก่อนฮาคิ
เหลือ300มันเลยเหรอ
มันเลือด3,000
อยากดูไหมครับว่าผมโหดขนาดไหน
งั้น
พี่ รู้ไหมว่า
มาเกาะลิง
มีเพื่อนอ่ะโหดกว่าพี่นัท นี่ บอลลิงนี่แค่
ปั๊บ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 
จะปุ้งอะไรไม่รู้
ปั๊บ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 
ดูชีวิตนี่ ไม่ดีเลย
นู่นนู่นชีวิตคุณจะครึ่งหลอดแล้วนะครับ
โอ้แต่ไม่มีมันขึ้นรอด แบบนี้มันขึ้นได้เนี่ย
เอ้ย นี่ไง
ก็นับเลือดเยอะ
เออแต่จริงๆแล้วพี่นัทแค่สเต็ป
ไม่ใช่ดักสเต็ปดักสเต็ป
วัน ไม่ใช่แค่ นิดเดียวพี่นัทก็ได้แล้ว
มาเจนกับลิงนะแต่ว่า PP อยู่ห้ามเปิดสกิลนะ
เอา ซะอย่างนั้นน่ะ ขอตีบอสก่อนขอตีบอสก่อนขอตีบอสก่อน
ตีบอสลิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีบอสนี้ มันยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นวะ
คาอินุ พี่นัท เบื่อมากเลยใช่ไหม
ใครอินุไอ้ไหนล่ะโอ้
ไม่ใช่ว่านะคาอินุ
ใครอินุมันอยู่ก่อแมกมา
ก็ใช่ไง พี่นัทเกลียดมากเลยใช่ไหม
เออนี่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
เพื่อนฆ่าหน่อยดิตอนนี้ไม่มีใครเลยอ่ะ
ยังไม่ตื่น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 
โอ้ยเจอเนี่ย เอ้า เพื่อนสมได้ผลน้ำสมได้ผลเกลือเหมือนเขาเนี่ย
ฮะ เออนั่นดิ
อยากกินไปเลย
นิดเดียว
หาไปร้านมันทีวีอยู่
โอ้ยโอ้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 ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
วัดคาราเต้มันเนี่ย
เออโอเค รอแป๊บนึง
ดู เอาไปแจกผู้เล่นใหม่ก็ได้นะพวกนี้
ฮะอะไร
เจ้าผลน้ำเนี่ยเดี๋ยวพวกเรา
เอาเพื่อนได้ผลหนามเหรอ
เอาก็เพื่อนไง
ก็ไปแจกผู้เล่นใหม่ดิ
ก็เพื่อนไงเขาไม่ได้สมน้ำผลน้ำเพื่อนให้
เออรู้ เพื่อนมันสุ่มได้ปะ
เพื่อนมาอีก
เพื่อนสุ่มแล้วได้ปะ
เกมนี้
เฮ้ยผลมังกร ผลมังกรจะเป็นเงิน
ใครก็ได้ฆ่าหน่อย
นี่อัดกี่นาทีแล้ว
ฉัน 24 วินาที ต้องฆ่าแชงโคสให้ได้เลย ยอโฮ แชงโคส
ทุกคนครับอย่าลืมเอาโค้ดด้วยนะครับย้ำนะครับ UPD 15นะครับอันนี้โค้ด EXP 2 ชั่วโมง ไม่ใช่2 ชั่วโมง
ไอ้เพื่อน
คูณ2ครับ
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
นะ ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน
เพื่อนไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนแอบผ่าน
แต่ตอนนี้เราจะไม่ดูอะไรทั้งนั้นดูแค่สุ่มผล
ว่าฉันกลัว
แต่เดี๋ยวถ้าผมไปถึงเกาะลิงเดี๋ยวผมรีวิวผลโดฟุตเลยแล้วกันนะครับ แต่ผมเพิ่งได้แค่ skill Z skill
นี่ผลหนามนะ หนาม
skill Z skill X แล้วก็ skill F
อย่างนี้ มาดู skill แสงของผมนะครับ skill นี้คือ
ไม่ต้องรีวิวหรอกไม่ต้องรีวิวหรอกเขารู้กันทั่ว
skill Z นะครับ อันนี้ skill X นะครับ อันนี้คือ skill C เป็นลูกเตะ
มาแล้ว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 
right click นะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
skill ต่อไป skill V ก็แบบนี้ครับปุ๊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 บ
อันนั้นอ่ะโกงสุด skill นั้นอ่ะโกงสุด
Can I have black now please?
จะอยากได้ฮาคิอ่ะ
คืออะไรนี่ ใครนี่
เพื่อนไหนอ่ะ
พี่นัท
นี่ไง
ห้ามค่ะ
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill แรกนะครับ
ห้ามค่ะ
นู่นอันนั้นคือ skill แรก ไม่พี่นันไม่ได้ PVP เพื่อนแล้วก็อันนี้คือ skill ที่สอง
โอเคตอนพีพีอยู่อะ น้ำสุผลกัน
เพื่อนดูก่อนดูก่อน
สุผลนั่นก่อน
ดูให้พี่นัทก่อนนี่คือ
อันนี้นะครับ
skill ที่สองจับมันจะต้องจับแล้วก็
เดี๋ยวแล้วก็
ปุ๊บแล้วนะ แล้วก็ skill F อีก skill หนึ่งก็จะเป็นแบบ โอ๊ยโอ๊ย จะไปไหน โอเคครับมาเรามาสุ่มผลกันเลย
มาจะได้ผลอะไรตอบแทนเขา
3 2 1
โอ้โห you don't have money
เฮ้ยอ๋อ สปินฟุตใครอยากได้ไหม
เอาไปแจกผู้เล่นใหม่กัน
ใครอยากได้ไหมครับ
เอามา
ถ้าใครอยากได้ก็
แจกลิงก์เซิร์ฟไม่เป็นนะ
เนี่ย ผม FC พี่ปอ FC พี่ปอ
9598ทีวีนะ
คือ9598 TV นะครับก็ add มาได้นะครับ
นัดไปกัน แจกผู้เล่นใหม่
โอ้ ทำตัวเลย
ไปเกาะไพเรตกันต่อนะ
ผมขออนุญาตไปแจกผู้เล่นใหม่นะครับ ไปเลย
เฮ้ยนัดอย่าตาย เฮ้ยนู่นในเรือพี่นัทเรือ
อ้าวแล้วพี่นัท save จุด save ทำไมเนี่ยโอ้ย
เรือไปแล้วเหรอ
โอ้ยสมองพี่นัท เบลอไปหมดแล้ว จะ save ไปแล้วดิโอ้เอ้ยโถเอ้ย
นัท ตามหาคนหน่อย
เดินมา ฮั่นตามมาตามพี่นัทมา
คนอยู่เกาะกลางเนี่ยกำลังเก็บตังค์
ไม่ต้องมาเกาะกลาง ไปเกาะ ไพเรตไม่ใช่เกาะมารินฟอร์ดที่ มารินฟอร์ดเล็กอะ เกิด เกิดอะไรนะเกิดมารีน แล้วมาเกาะเกิดมารีน
แบบต้องไปไพเรตก่อน
เฮ้ย เหนื่อย
แล้วจะมีผู้เล่นใหม่เหรอ ไพเรตถ้ามีแต่ผู้เล่นนะ
ช่วงนี้ผมก็เจ็บคอนะเจ็บคอ
พูดเยอะไปเกิน
ผมทำอุปกรณ์ ผมทำอุปกรณ์
จะตังก็เก็บสิ
ผมก็ไปเก็บตังค์ที่เกาะ โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
อะไร
คอยดูนะเพื่อนคอยดูนะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อะ
คอยดูนะ เพื่อนมาเกาะนี้ก่อนเดี๋ยวพี่นัทจะให้ดูที่กล้อง
ไม่ ตรงไหน
นี่ไงพี่นัทเก็บตังค์
ตรงไหน
นี่คือเสร็จกันแล้วใช่ไหม
ยัง
ตรงไหนนัดก่อนดิ ตรงไหน
นมขวดนม People อยู่ไหนแล้วลูก
มันต้อง
เดี๋ยวหกอีกเดี๋ยวหก
พี่เพื่อนงั้นพี่เพื่อนก็มาดูเอง
สำหรับคลิปนี้ตัวลาไปกันนะบ๊ายบาย
มาพี่เพื่อนมาดูเอง